สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันมีการสร้างเส้นทางหรือสิ่งที่เรียกว่าถนน เพื่อใช้สื่อสารระหว่างศูนย์อุตสาหกรรมและวัฒนธรรมหลักๆ ซึ่งการขนส่งเป็นไปอย่างราบรื่น ได้รับการออกแบบการจราจรของรถบรรทุกและรถยนต์ ได้รับการดูแลอย่างเคร่งครัด แต่ไม่ได้คำนึงถึงภูมิประเทศ บ่อยครั้งที่โครงสร้างที่เป็นประโยชน์จะมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ซึ่งน่าพอใจต่อสายตามนุษย์ และสามารถใช้งานได้จริง แต่ในโลกนี้มีถนนจำนวนมากที่มีความซับซ้อนแตกต่างกัน layout และความสำคัญต่างกัน บางแห่งผ่านระหว่างเมือง บางแห่งผ่านระหว่างภูเขาและหุบเขา และในวันนี้ดูเหมือนว่างจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับถนนที่สวยงามแต่อันตรายที่สุดในโลก โดยถนนพวกนี้นิยมกันอย่างมากในหมู่นักปีนเขา เนื่องจากภูมิประเทศที่งดงาม และมีการหักมุมมากมาย การขับรถไปตามถนนสายนี้จะทำให้พวกเราเกิดทั้งความรู้สึกสวยงาม และบางครั้งก็กลัวไปพร้อมๆกัน มันจะน่าทึ่งขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 ถนนเทียนเหมินซาง แห่งจานเจียเจี้ย ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้าสู่ประตูสวรรค์เทียนเหมินซาง ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ 12 กิโลเมตร และทางโค้งที่ต้องพิชิตอีก 99 โค้ง โดยเส้นทางนี้จะต้องใช้ความชำนาญในการขับขี่เป็นอย่างมาก เนื่องจากถนนมีความชันจากการไต่เขาแล้ว ยังมีโค้งที่ทำให้เราต้องเวียนหัวได้ตลอดเวลาอีก บอกเลยว่าคนขับนี่ต้องเก่งมากจริงๆ หากใครได้ลองไปพิสูจน์ อย่าลืมพกยาดมเอาไว้ แก้เมารถกันด้วยนะคะ อันดับที่ 9 ถนนแอตแลนติกในนอร์เวย์ นี่คือหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในนอร์เวย์ การตกแต่งที่แท้จริงคือสะพาน Storseisundet ซึ่งมักถูกเรียกว่าเป็นสะพานที่ไม่มีที่ไหนเลย ถนนสายนี้สร้างขึ้นมาเพื่อนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ถนนแอตแลนติกนี้เป็นถนนที่เชื่อมกับเกาะเล็กๆในมหาสมุทรแอตแลนติก ภูมิประเทศที่น่าตื่นตาตื่นใจ ที่เปิดออกสู่สายตาของนักท่องเที่ยว และถ้าใครได้ลองไปเที่ยวแล้ว ควรรักษาความปลอดภัยของตนเอง เพราะความจริงก็คือ มักมีกรณีคลื่นแรง สามารถล้างรถทุกคันลงไปในมหาสมุทรได้อย่างแน่นอนค่ะ อันดับที่ 8 Dalton Highway ใน阿拉สกา Dalton Highway เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างตอนเหนือของแฟร์แบงก์กับมหาสมุทรอาร์กติก มีระยะทางทั้งหมด 414 ไมล์ หรือ 666 กิโลเมตร โดยมีจุดเริ่มต้นที่ริเวนกูดบนถนนแอลเลียตไฮเวย์ไปสิ้นสุดที่เดสโฮใกล้ๆกับมหาสมุทรอาร์กติก และแหล่งน้ำมันพลูโดเบย์ Dalton Highway เป็นหนึ่งในทางหลวงสองเส้นของทวีปอเมริกาเหนือ ที่วิ่งข้ามเส้นอาร์กติกเซอร์เคิล โดยถนนเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1974 ในระยะเวลาเพียง 5 เดือน สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเส้นทางสำหรับการวางท่อส่งน้ำมัน ซึ่งเส้นทางในช่วง 160 กว่ากิโลเมตรแรก ถนนจะเป็นหลุมบ่อ หลังจากนั้นก็จะเป็นถนนลูกรัง รถที่วิ่งบนถนนเส้นนี้ส่วนใหญ่เป็นรถ 18 ล้อ เพราะฉะนั้นถ้ารถเล็กเข้าไปก็มีโอกาสเกิดอันตรายได้อย่างแน่นอนค่ะ อันดับที่ 7 สะพาน Eshima Ohashi ในญี่ปุ่น หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักสะพาน Eshima Ohashi จากโฆษณารถมินิแวนในญี่ปุ่นกันแล้ว ซึ่งสะพานนี้เป็นสะพานคอนกรีตยาว 1.7 กิโลเมตร และกว้าง 11.3 เมตร ถือว่าเป็นสะพานที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น โดยเชื่อมสองเมืองของญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน ซึ่งคุณลักษณะเหล่านี้ทำให้สามารถระบุถนนสายนี้ว่าเป็นหนึ่งในถนนที่อันตรายที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม ข่าวบางแห่งแสดงความลาดชันเกินจริงของสะพาน โดยอ้างว่าการนั่งบนสะพานนั้นเปรียบได้กับการนั่งรถไฟเหาะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มุมเอียงสูงสุดของสะพานแห่งนี้คือ 6.1% ซึ่งค่อนข้างเป็นที่ยอมรับสำหรับรถยนต์ทุกคัน โดยข้อเท็จจริงที่น่าสนใจคือความลาดชันของสะพาน และโดยทั่วไปแล้วความสูงที่เป็นเอกลักษณ์นั้น เกิดจากการที่เรือต้องลอดใต้สะพาน จึงทำให้เป็นที่น่าแปลกตาของผู้คนนั่นเองค่ะ อันดับที่ 6 ถนนหิมาลัยในเนปาล ถนนหิมาลัยนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะเป็นถนนที่อันตรายที่สุดในโลก ที่จริงแล้วทางหลวงไม่มีให้บริการอีกต่อไป เนื่องจากมีการสร้างเส้นทางอื่นที่ปลอดภัยกว่า ตรงกันข้ามมักจะมีคู่รักสุดขั้วมักจะมาที่นี่ สถานที่แห่งนี้มีทางแคบ มีหลุมมีบ่อที่อันตราย มีการเลี้ยวแบบ 180 องศา และดินถล่มเป็นประจำ ถือว่าเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับผู้ที่กล้าเสี่ยงโชคบนทางวิบากบนภูเขาแห่งนี้เลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 5 เส้นทางโทรในนอร์เวย์ เมืองโทรเทลซึ่งเป็นถนนที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่เชื่อมต่อ2เมืองในนอร์เวย์จะปิดให้บริการในฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลิเวลาที่มีหิมะตกหนักทำให้เกิดหิมะถล่มและดินถล่มที่ร้ายแรงในฤดูร้อนนักท่องเที่ยวหลายแสนคนที่ชื่นชอบความหวาดเสียวจะเดินทางมาบนเส้นทางแห่งนี้เพราะนั่นคือที่สุดของความโค้งและคดเคี้ยวไปเลยค่ะ อันดับที่ 4 Stelvio Pass ในอิตาลีเป็นที่รู้จักของผู้ขับขี่รถยนต์หลายคน ซึ่งเชื่อมต่อลอมบาร์เดียกับออสเตรีย นี่คือถนนที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์ตะวันออก โดยระหว่างทางจะเจอ 48 โค้งสุดเฉียบ จากด้านบนของถนนเส้นทางนี้จะดูเหมือนรอยขีดข่วนของเด็กๆ เนื่องจากมีเส้นทางคดเคี้ยวไปมาแปลกประหลาด อุบัติเหตุจึงไม่ใช่เรื่องที่แปลก เนื่องจากทิวทัศน์อันน่าทึ่งที่ลืมตาขึ้นสู่สายตาของนักเดินทาง มักจะเบี่ยงเบนความสนใจจากการเลี้ยวรถหักมุมอย่างกระทันหัน และรั้วคอนกรีตเตี้ยก็ไม่สามารถป้องกันไม่ให้รถตกหน้าผาได้ ซึ่งทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ถือว่าอันตรายมากๆเลยค่ะ อันดับที่ 3 เส้นทางหลวงเสฉวนทิเบตในจีน ผู้อยู่อาศัยในแถบประเทศเอเชียทราบกันดีว่าทางหลวงเสฉวนทิเบตเป็นถนนสายหนึ่งที่อันตรายที่สุดในโลก อย่างไม่ต้องสงสัยมีทั้งดินถล่มน้ำตกหินและดินสไลด์บ่อยครั้งที่มักเกิดขึ้นที่นี่ หิมะถล่มและการขาดออกซิเจนซึ่งส่งผลต่อความสนใจของผู้ขับขี่ทำให้เกิดภาวะฉุกเฉินแม้จะมีความสวยงามตระการตาของทิวทัศน์ภูเขาแต่สถานที่แห่งนี้กลับอันตรายมากซึ่งข้อเท็จจริงที่น่าสนใจนั้นคือถนนเส้นนี้ตัดผ่านภูเขามากกว่า10ลูกเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 2 อุโมงค์โจหลินในจีน ชาวบ้านเรียกอุโมงค์โจหลินว่าเป็นถนนที่ไม่ยอมให้เกิดข้อผิดพลาด ซึ่งไม่น่าแปลกใจเพราะด้วยความกว้างเพียง 4 เมตร และบางพื้นที่อาจน้อยกว่านี้ เมื่อเรามองเข้าไปในรูอุโมงค์ที่เหมือนกับว่าจะพุ่งตรงสู่ขุมนรก คุณจึงต้องเข้าใจว่าทำไมที่นี่จึงถูกเรียกว่าถนนที่อันตรายที่สุดในโลก โดยมีการหักเลี้ยวรถมากมายที่นี่ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือรถสองคันไม่สามารถสวนทางกันได้มากกว่า 1 กิโลเมตร ด้วยเหตุผลนี้ผู้ขับขี่จึงต้องมีความระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงการชนให้มากที่สุด ถือว่าเป็นสถานที่ปราบเซียนของการใช้รถและการใช้ถนนเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 1 ถนน North Yungas ในโบลิเวีย นี่คือถนน North Yungas หรือมักเรียกกันว่าถนนแห่งความตาย ต้องบอกว่าชื่อนี้ค่อนข้างบอกความหมายให้กับตัวเอง เพราะในแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 300 ราย รถยนต์และรถประจำทางหลายสิบคันตกลงมาจากที่สูงจนเสียชีวิต โดยหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดที่เกิดขึ้นในปี 1983 เมื่อรถบัสตกลงไปในเหว ผู้โดยสารกว่า 100 คนเสียชีวิตในขณะนั้น และที่น่าสนใจคือ ถนนสายนี้สร้างขึ้นโดยนักโทษ โดยมีความยาว 70 กิโลเมตร กว้างเฉลี่ย 3.5 เมตร ความลึกของเหวซึ่งเกือบตลอดความยาวของถนนอยู่ที่ประมาณ 600 เมตร ซึ่งถือว่าอันตรายมาก แม้แต่รถคันเดียวยังแทบจะไม่อยากวิ่ง สังเกตได้จากซากรถยนต์และซากอุบัติเหตุร้ายแรงอื่นๆ ตลอดเส้นทางส่งผลกระทบที่น่าสลดใจเป็นพิเศษต่อผู้ขับขี่เป็นอย่างมากค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับถนนที่สวยงามแต่อันตรายที่สุดในโลก ที่ดูเหมือนว่างนำมาให้ชมกันในวันนี้ เรียกได้ว่าแต่ละสถานที่นั้นถือว่าแปลกตา แปลกใหม่ ทุกครั้งที่ได้ฟังเรื่องเล่าหรือมองเห็นทีไรเรียกได้ว่าทั้งชื่นชมในความสวยงาม และหวาดกลัวไปพร้อมกันเลยค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย